สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ สิบสี่ มกราคม สองห้าหกสี่ นะคะ ซึ่งราคาทองเช้านี้นะคะ มีการปรับแล้วทั้งหมดที่ สาม ครั้งนะคะ ปรับลดลงรวมอยู่ที่ สองร้อย บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปดูราคาทองกันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe ด้วยนะคะ ค่ะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา เก้านาฬิกาสามสิบห้านาที ปรับครั้งที่สามนะคะ ราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นหกพันห้าสิบ บาท ส่วนทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้า นะคะ ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบ บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท เก้าสิบสอง สตางค์ค่ะ ส่วนของสปอตโกเช้านี้นะคะ ก็มีการปรับลดลงนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งแปดสามเก้าจุดสองศูนย์ ดอลลาร์ค่ะ ได้รับแรงกดดันจากการแข็งค่าของเงินดอลลาร์ค่ะ และในส่วนของทองคำโลกนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งแปดสามเจ็ดจุดเก้าสี่เก้า นะคะ ปรับลดลงอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ และก็ค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ สามสิบจุดศูนย์สองห้า นะคะ ปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ
มาดูกันต่อในส่วนของราคาทองรูปพรรณนะคะ ก็จะมีทองครึ่งสลึง หนึ่งสลึง สองสลึง หรือ ห้าสิบตังค์ แล้วก็ หนึ่งบาทนะคะ ราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ ซึ่งค่ากำเหน็จของแต่ละร้านจะแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับรุ่นและก็น้ำหนักต่อกรัมของราคาทองแต่ละชนิดนะคะ
ดูกันต่อในราคาทองออสสิริส ฮั่วเซ่งเฮง แล้วก็แม่ทองสุกกันเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง และราคาทองคำ ดอทคอม ค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ